สวัสดีครับอยู่กับข่าวเชนสิมิติ เราจะมาอัปเดตสถานการณ์โรงเรียนของอ้อม นี่คือ
ร้านน้ำไม่ไหว
อ้าวเออนั่นแหละ
โลกคู่ขนาน
นี่คือโลกคู่ขนานเราอยู่โลกแห่งความปลอม
ใช่ค่ะ
โลกแห่งความปลอม
ถ้าเป็นน้ำเปล่าอันนี้ก็เป็นน้ำเปล่าออยแช่แข็งดี
นี่น้ำบ่ออามแช่แข็ง
โกโก้โกโก้
เคยมีข่าวนะ
แล้วเด็กคนนี้ก็คือเล่าฝันของคนสีเขา เล่าเลย
ตอนนั้นผมฝันว่า ว่าเพื่อนผมสองคนไปอยู่ เอาพักค้างคืนบ้านผมแล้วก็มีไอ้เกย์คนนึง มันบุกเข้ามาในบ้าน แล้วมันก็จับเพื่อนผมสองคนนั้นถอดเสื้อหมดเลยจากนั้นผมก็ยืนอยู่ตรงหน้าบันได แล้วผมก็กลัว แล้วผมก็รีบขึ้นไปชั้นสองจากนั้นเพื่อนผมสองคนก็โดนลุมต่อลื
ยังครับยังไม่เข้าช่วงโฆษณาอ่ะเราต่อครับ
จากนั้นพอผมขึ้นไปชั้นสองเพื่อนผมก็โดนต่อแล้วกลายเป็นว่ากินเพื่อน
อ่ะมากะ พักเข้าสู่ช่วงโฆษณาสักครู่ นี่นะครับ
น้ำเปล่าอามอร่อยอร่อยแช่แข็งหวานหอมอร่อยหกบาท
ราคาย่อมเยาแค่หกบาทเท่านั้น
ทุกคนสามารถซื้อมาโขก
มีหลากหลายรสชาตินะครับ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำที่เบาอาม น้ำข้าวเบาอาม จบการโฆษณาแล้วนะครับ อย่าลืมมาอุดหนุนกัน
โฆษณาต่อไปโอวันตินร้านป้าเชง <laughs> หนูขอโทษ นี่นะคะ นี่คือโอวันติน โอวันตีนะคะ ไม่ใช่โอวันติม อร่อยมากเลยราคาย่อมเยาแค่สองแสนบาท
กินได้ไงเว้น
ครับครับเข้าเข้าสู่ข่าวต่อไปครับนักข่าว
เราต้องเราเราทำภารกิจอยู่นะ
นี่นะคะอ้าวแมลงแกล้งตาย
อัปเดตสถานการณ์นี่คือแมลงแกล้งตาย สัตว์สปีชีส์ใหม่
แมลงแกล้งตาย
ที่มีไอคิวเยอะมากนะครับ เวลาเจอคนกำลังจะจับมัน มันจะแกล้งตาย
อามากะ นั่นไงครับมันไปละ
มันเป็นอากุสยา
พิงของเองเสร็จยังอะ ของเองเสร็จยังอะพิง
แป๊บนึง
ทำไมนะแม่บุญบอกว่าตั้งแต่เราอยู่ที่เรียนพิเศษแล้วก็ไม่ปก
จบข่าวเลยครับ
และนี่ก็คือมาริโอหน้าด
เดี๋ยวเดี๋ยวกูซูมแป๊บนึง
ปิ้งย่าง
นั่นนะคะขออภัยครับ
ได้ผมด้วยล่ะ
นั่นนะครับ ไอโอหน้าด
ยายวิต้าเราได้ฟองนมด้วยล่ะ
ำนมร้อนจากฝรั่ง
แม่ก็อ้าย
ำจบคลิปเลยไหมครับ
จบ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 
โอเค ขอจบเพียงเท่านี้ และอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ข่าวเกสิมิติด้วยนะครับ